สวัสดีครับ มารับชมกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ หลังจากที่เราเปิดออกไปหน่อยนึงนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เหลี่ยมได้ฉากนะครับ มุมบ่อแล้วนะฮะ อันนี้ผมก็เปิดไปก่อนหนึ่งชั้นนะครับ เปิดชั้นหน้าดินไปก่อน เปิดทีละชั้นนะฮะ เพราะว่าพื้นที่ที่เขาขยายออกไปเนี่ย อ่า มันแค่ สี่ห้า เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะขุด อ่าลึกเลยทีเดียวมัน อ่า ไม่มีที่กองดินนะครับ อีกอย่างมัน อ่า เราจะขุดเป็นชั้นๆนะครับ เพราะว่าเราจะลงไปลึกนะครับ ความลึกก็สุดนะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณ สิบสอง สิบสาม เมตรนะฮะ นี่นะครับ ผมก็จะเปิดไประดับไล่ระดับน้ำไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าน้ำเขาดูด เขาดูดไล่ไปแล้วก็ขุดไล่ระดับน้ำไปเรื่อย ลง ลงตามน้ำไปนะฮะ ลงตามน้ำไปนะครับ อันนี้ก็ขยายบ่อเดิมนะครับ บ่อเดิมเขาไม่มีชานไม่มีเบิร์มนะฮะ เราก็ต้องขุดตามแนวเดิมนะครับผม นี่น้ำเราใกล้จะแห้งแล้วนะฮะ น้ำใสมากเลยนะครับ นี่ถ้าขุดช่วงหน้าแล้งขุดจะขุดง่ายกว่านี้นะครับ เพราะว่าดินไม่ค่อยเหนียว อีกอย่างมัน อ่า มันแห้งนะฮะ ตาน้ำก็ไม่ค่อยออก ขุดช่วงนี้ก็ตาน้ำออกเยอะนะครับ ดินก็เลยเหนียวติดบุ้งกี ก็เลยค่อนข้างที่จะขุดยากนิดนึงนะฮะ เกาสโลปนะครับ มุมแรกนะครับ ท้ายบ่อ เกาไปนะครับผม แล้วก็ทอยไป ทอยหลายทอดอยู่นะครับ ประมาณ สามสี่ ทอดนะฮะ ดัน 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 แล้วก็ทอย